นี้กลุ่มเกษตรกรไร้ที่ดินทำกินจังหวัดกระบี่กว่า สามร้อย คน เข้ายึดสวนปาล์มหมดอายุสัมปทานของบริษัทเอกชนกว่า สองหมื่น ไร่ ที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับเพื่อเรียกร้องที่ดินทำกิน ล่าสุดวันนี้ยอมออกจากพื้นที่สวนปาล์มแล้ว หลังจากเจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าคลองพระยา แจ้งว่าจะดำเนินคดีฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนครับ กลุ่มเกษตรกรไร้ที่ดินทำกินจังหวัดกระบี่ทยอยออกจากสวนปาล์มหมดอายุสัมปทานของเอกชนที่ตำบลคีรีวงศ์อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่หลังเข้ายึดพื้นที่สวนป่าเมื่อวานนี้เพื่อเรียกร้องที่ดินทำกินแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าคลองพระยาเข้าไกล่เกลี่ยให้ออกจากพื้นที่หากฝ่าฝืนจะแจ้งความดำเนินคดีบุกรุกเขตป่าสงวนเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตป่าสงวนและเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ด้านนายชูวงศ์ มณีกุลแกนนำกลุ่มเกษตรกรไร้ที่ดินทำกินเปิดเผยว่ากลุ่มเกษตรกรเตรียมฟ้องร้องเจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าคลองพระยาข้อหาละเลยการปฏิบัติหน้าที่ในสัปดาห์หน้านะครับหลังเข้าสำรวจพื้นที่สวนปาล์มหมดอายุสัมปทานพบว่าช่วงที่บริษัทยูนิวานิชจำกัดมหาชนผู้ขอสัมปทานทำสวนปาล์มได้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเพิ่มอีกกว่า สามหมื่น ไร่ ทั้งที่สัญญาสัมปทานขออนุญาตเพียง สองหมื่น ไร่ทำให้บริษัทมีเนื้อที่ใช้ทำประโยชน์รวม ห้าหมื่น ไร่แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นกลับไม่ดำเนินคดีครับ